100เวลครับ100เวล
โอเคครับ
ตอนนี้101แล้วเหลือ99เฮ้ยบอสอยู่นี่ไง
ก็ผิด
เอาแม่งก่อนเลย
พี่ผมค่าบอกเลย
เจึบจึบ ยิงยิงยิง ยิงยิงยิง ยิงยิง ตัวมันแหลกวะเฮ้ย เอาไปทางไอ้น้อง
พี่โหลดหนังอะไรอยู่เปล่า
ไม่โดนไม่โดน หนังเกย์
What? Bro, what are you talking about, bro?
เอาเลยเอาเลยจัดการมัน
โอเคครับโอเคครับ
ผมจะให้คุณ$100ค่านี่ได้ อ้าว ตา ลูกหลง
เป็นตัว
ลูกหลง แตกเลย
A few moments later.
ยิงยิงยิง
แม่งโคตร ขอโทษพี่
ระเบิด
พี่เข้าแคนผมก่อนละพี่เข้าแคน
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วไม่พี่ปิดอะ
ผมลืมพี่ ปกติอยู่แคนเดียวกัน โอ้ยผมเหนื่อยอ่ะ
อะไรครับน้องจัดการ
เดี๋ยวสุดหล่อ
สวยสวย แต่ไม่ขึ้นเลยเว้ย
ไปพี่มา
ไปบอสก่อนแรกเลยดีกว่า
บอสกับอะไรบากี้อ่ะ
เอาเขาไม่ได้
อ๋อพี่เข้าตี้ผมก่อน เดี๋ยวผมไปเชิญนะ
ก็ยังไงเออ อ๋ออ๋อนี่ไงรับละเอ้ยเชิญละ
เดี๋ยวเข้าแคนดิพี่ แคนที่พี่สร้างอ่ะ โอเคพี่ผมเชิญละ
เข้าแคนอ้าวเข้าไม่ได้
อยู่
What?
เขาได้
เอาเข้าแล้วดีกว่า
ถ้าตีกันแล้วมันจะ ก็
ในรหัสนั้นอยู่ในแคนนี้ไหม
อยู่
ชื่ออะไรนะ
ก็คิรามิชิอะ
อันนั้นไม่อยู่แล้ว รหัสหลักเนี่ย รหัสหลักไม่อยู่
อ๋อ
ไป บิวไหน
อยู่ข้างบนครับพี่เนี่ย
เอาอะไรครับน้องจุ๊บจุ๊บ โอ้ว้าว เรียกมาจากการกับกัปตันบาร์กี้นะครับ เฮ้ย ลงมาดิ เออลงมาดิลงมาดิไอ้น้องตัวเนี้ยคนเดียวก็พอ
ลืมเปิด
อุ้ย คิวเวอร์จัด
จริง skill สวยมาก ต่อไป ลิงเหรอพี่เอาลิงได้ปะ
ลิงเหรอลิงไม่ต้อง เอา เฟี้ยวๆเลย
ก็ไล่ไปเลยเนี่ย
เกิดแล้วเหรอ
ยังไม่เกิดผมไปเช็คเผื่อมันเกิดอะ
เดินชนเลย
แม่งผมว่าผิดที่อ่ะ
กล่องฟ้าเก็บ
ลืมไปพี่มันว้าไปตรงนู้นนะมันไปยังไงพี่ ใช่ปะ
ทำด้วยว่าต้องว้าวสกายเบียร์ปะ
ใช่ครับสกายเบียร์ ไม่เป็นไรพี่เราว้าไปก็ได้
อืม เฮ้ยซื้อของเพิ่มก่อนชุบชุบ
โอเคครับ
ปัดสเต็ปยังซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์
นี่ไงบอสเกิดแล้วพี่
เฟี้ยวเกินเฟี้ยวเกิน
ในนี้มีกล่องเหรอพี่
ใช่เหรอชุบชุบ ไปกล่องดำ
ผมช่วยพี่ไม่ได้เหรอ ให้ผมช่วยพี่ได้
โอ้ยแตก
ชิบหายละ
ไอ้เหี้ยผมกระดูกทำซานะมึง
ข้าผู้มีพระคุณกว่า
ไปไหนละไอ้พวกกระดูก
อัดตูดไปเลยพี่สวย
แตก
ไม่ถึงว่าอัดท้องกันนะ
ตื่นเลยเหรอ่ะ
ต่อยตุยท้องไงตุยท้อง หรือพี่จะตุยอีกแบบนึงไง
ข้างหน้าข้างหลังอ่ะ ข้างหน้าเลยข้างหลัง
What?
ตัวพี่ตัว
Bro, what are you talking about, man?
ค่ายนะ ผมแม่งลั่นเดี๋ยวโดนด่าอีกอะ ขึ้นเลย
นี่เยติหัว
โทษทีผิดที
อัพมาละ โอ้ย มาเลยดีกว่าคนเนี้ย มาล้างแค้นมาละน้องเอามา
เวลเท่าไหร่ละ โห3เวลเองเหรอ สู้ครับ
ปึ๊บ
เฮ้ยผมต้องฆ่าก่อนปะ
ชึบ ฆ่าเลยฆ่าเลย
เอาอย่างพี่
เอาเลยฆ่าเลย
ฆ่าอะไรวะ
อุ้ย ล่วง
พี่อยู่ก่อนอะไร
เกิดก่อนแรกเลย
มีปะ ขึ้นปะ
เฮ้ยอีพีคูณสองหมดแล้วเติมโค้ดก่อน
หงอขึ้น
เดี๋ยววันนี้เราก็จบรายการในเพียงเท่านี้นะครับผม
โอเคครับ
พี่ต้องตะโกน
อะไรนะ
พี่ต้อง <laughs> พี่ต้องตะโกนเลย
ดูหูแตกด้วย โอเคครับ
มิสเตอร์บีของจริง
จบกันเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไป
ต้องกรีดด้วย
กี่เหรอ
คนปะ
มีเตอร์บีซีเดอ
เออ
อ่ะเรียบร้อย 200ละ
ว่ามันไม่ใช่ละ <laughs>